สวัสดีครับ วันนี้จะมาปลูกซ่อมปลูกปลูกเสริมครับ ปลูกเสริม ผักหวานเนาะ ผักหวานป่าที่เพาะเมล็ดมา ได้อยู่สักสองสามก้าเนาะ อันนี้มันจะ โอ้ที่จริงถ้าจะปลูกเต็มเนี่ย ลำไยต้นหนึ่งปลูก ลำไยต้นปลูกผักหวานต้นเนี่ย <laughs> ได้ปลูกนักอยู่เนาะ อ่าบ่ปอเนาะ อ่าปลูกเรื่อยๆมีเท่าใดปลูกไปก่อนเนาะ อาจจะปลูกปลูกแซมปลูก อ่าให้เพิ่มลำไยเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงของ อ่าผักหวานเนาะ อ่า ต้องต้องปลูกในที่ ที่ที่มี ต้นไม้พี่เลี้ยงเนาะอ่า อันนี้เป็นลำไยเนาะอันนี้ต้นนี้ก็เสาปีละ อ่า อ่าแต่งกิ่งเรียบร้อยละ อ่าออก ออกใบ ออกจ่อใบไปรอบชุดหนึ่ง อ่าเดี๋ยวจะมา จะมาให้ ไอ เป็นเป็นรุ่นน้องของ ลำไยเนาะ <laughs> เออเป็นผักหวานเนี่ยนะ ฮึฮึลำไยเป็นพี่เลี้ยงนะ เนาะ อ่าเดี๋ยวจะจะจะลงปลูกแล้วเนาะนะ อ่าจะปลูกแล้วนะครับ อ่าลงแล้ว หวาน ปลูกเสริมเรื่อยๆหวานป่าครับ เอ่อปลูกเสริมอันนี้ ได้แค่สามสามก้าวได้ อันนี้ ปีหน้าก็ จะได้เสาะมาใหม่ เสริมแทนนะ อ่าผักหวานป่าเนาะ อ่ากับเดี๋ยวจะไปพอต้น ต้นที่เออ ปลูกเมื่อ ต้นปีที่แล้วเนาะเราจะไปพอเนาะ มันเป็นยังไงเนาะ อันนี้ประเดี๋ยวปลูก ต้นใหม่ก่อน ครับ ครับอันนี้เป็นต้นที่ ปลูกเมื่อต้นปีแล้วเนาะ นี่ มีมีสามก้าเนาะ ปลูกที่เดียว ไอ้ตอนตอนที่ซื้อมาเพิ่นเพิ่นเพาะมาสามสามเม็ดเนาะ ออกมาสามสามก้าสามต้นนี้เนาะ อ่าก็ แตกยอดออกมา เนาะ มีหอย หอย หอยกินเนาะ อาทิตย์แล้วก็ไปหว่านยายา <laughs> เอาก็ตายไปพ่อง หอย เป็นซาก ซากหอยเนาะ แล้วก็คือเป็นเป็นปุ๋ยของผักหวานเนาะ ต่อไปเนาะ อันนี้ก็ เดือนหน้าก็จะได้ซื้อยาอันนี้มันแต่ มีอยู่มีจะนักอยู่เนี่ย จะมากินผักหวานเอาเรื่อยๆนะ อันนี้แล้วเดี๋ยวไปพอต้น ต่อไปเนาะ อ่าต้นนี้ก็ แต่ ใบใบอ่อนแต่ยอกมา สี่ห้าใบ ซากหอยก็มีก็เลอะนี่ <laughs> ได้ผล อย่าได้ มาเฮือเนาะ อ่าต่อไปก็จะได้ซื้อมาแทน ต้องป้องกันไว้เนาะ ถ้าบอกป้องกันก็บ่ได้กินนะ อ่ากันไว้ก่อน เดือนเดือนหน้าก่อนอ่า ต้นนี้ก็ ใหญ่ขึ้นมาสัก สี่ห้าใบเนาะ แล้วเดี๋ยวมีไปพอแหมต้นเนาะ ครับ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาเนาะ ออก ยอดมาสัก สามใบ ส่วนต้นนี้บอกออกเด้อ แฮมเบอร์เมอร์ก็จะจะออกยอดใหม่ละ โอ้ต้องดูแล แบบกระชั้นชิดเลยครับ อ่าผัดหวาน ไผ่หวานป่าเนาะต้องต้องปลูกต้นเรียมแบบ ธรรมชาติ ไอ้ที่ออกธรรมชาติในป่านี่มีอะไรอย่างกินนะ มีคนเนี่ยไปกินไปเด็ดผักหวานป่า น่าจะบ่มีหอยเยอะอีเนาะโอ้ สัตว์หอยนักขนาดนี้ อ่า ถ้า เดือนหน้าเนี่ยจะได้ไปซื้อยามาหว่านเพื่อ หอยเต็มเนาะ ถ้าบ่หว่านยานี่ก็บ่ได้กินนะ ครับ อ่า พี่น้องปลูกผักหวานป่าก็ปลูกก็ คอมเมนต์มานะครับว่าดูแลจังใด เฮ้อผักหวานป่าใหญ่เว้ยโตเว้ย อันนี้ก็บ่ได้ปีแต่นะครับ ปลูกเมื่อเดือนเดือนประมาณเดือนพฤษภานี่ <coughs> ประมาณสี่ห้าเดือนอยู่ ครับ พี่น้อง ลองคอมเมนต์มาเนาะ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยเนาะ สวัสดีครับขอบคุณครับ